สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่อง สัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับก็มาเจอกันในเล่มที่ 7 ในบทที่ 3 นะครับ ก็ห่างหายไปนานเลย <laughs> ก็ไปอ่านมหายุทธหยุดพิภพอยู่นะกำลังมันเลยนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับเซียวเหยียนของเราก็ได้โชว์บัวเพลิงพุทธาพิโรธน้อยไปทีหนึ่งนะไหปัวตงก็ตกใจนะ <laughs> เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 3 บัวเพลิงพุทธาพิโรธเทียม เซียวเหยียนทำหน้างงงเมื่อแงนมองไหโปตงที่โมโหกระทืบเท้า ชั่วครู่ให้หลังสายหน้ายังไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีชูเปลวเพลิงสองชนิดบนฝ่ามือและยิ้มกล่าว ผู้เฒ่าไหสภาพของข้าในตอนนี้สำแดงฉากระเบิดเช่นวันก่อนไม่ได้หรอกส่วนเจ้านี่ก็คือบัวเทิงพุทธาพิโรธที่ผ่านการปรับปรุงแล้วจะไม่ปรากฏผลลัพธ์ที่อยู่เหนือการควบคุมอีก ปรับปรุงเหรอไฮโปตงงุนงงเล็กน้อยมองดูเปลวเพลิงสีม่วงในมือซ้ายของเซียวเหยียนยามนี้เขาถึงพบว่าที่แท้เปลวเพลิงสีม่วงกลุ่มนี้ไม่ใช่ไฟวิเศษแม้อุณหภูมิร้อนแรงแต่เทียบกับไฟวิเศษสีขาวขุ่นที่เซียวเหยียนใช้ในคราวก่อนและดูอ่อนกำลังกว่ามาก เจ้าหนุ่มนี่ที่แท้มีสมบัติซุกซ่อนไว้เท่าใดกันแน่เดี๋ยวเพลิงเขียวเดี๋ยวเพลิงขาวตอนนี้ยังมีเพลิงม่วงออกมาอีกช่างลึกล้ำสุดยังจริงๆไฮโปตงส่ายหน้ากัดฟันกล่าว เจ้ามันบ้าข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะปรับปรุงจริงหรือไม่อยากจะเล่นก็เล่นเองเถอะข้าไม่ขอเป็นเช่นคราวก่อนเกือบเอาชีวิตไม่รอดจบคำไห่โปตงกระพือปีกน้ำแข็งบนหลังเหินบินขึ้นไปบนฟ้าท่ามกลางสายตาตกตะลึงของฝูงชนจนกระทั่งกลายเป็นจุดเล็กดำๆจุดหนึ่งจึงค่อยหยุดลงดูท่าหลังเหตุระเบิดของบัวเพลิงพุทธาพิโรธในคราวก่อนในใจของอดีตราชาน้ำแข็งท่านนี้บังเกิดความหวาดกลัวอย่างแท้จริงไม่เช่นนั้นคงไม่เลือกที่จะหลบเลี่ยงต่อหน้าต่อตาผู้คนมากมายเช่นนี้ แงนดูไห่โปตงที่หนีขึ้นไปไกลลิบเซียวเหยียนก้มหน้าเหลียวมองพวกเซียวติ่งที่กำลังจ้องตนด้วยสายตาพิลึกแล้วแบมือกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าค่อนข้างขวัญอ่อนนะเซียวติ่งและเซียวหลี่ต่างกระแอมไห่โปตงสูงวัยก็จริงแต่พลังฝีมือกับแกกล้าจนน่ากลัวและเห็นท่าทีเมื่อคู่ของไห่โปตงพวกเขาสองคนอดกระวายราดแวงขึ้นมาไม่ได้สบตากันแวบหนึ่งก่อนจะหัวเราะแห้งๆ เหยียนน้อยเจ้าคิดจะทดลองอะไรกันแน่ <laughs> แค่อยากทดสอบดูว่าสิ่งที่วิเคราะห์ออกมาจะใช้ได้หรือไม่คราวก่อนทดลองล้มเหลวทำเอาข้ากับผู้เฒ่าไห่เกือบตาย เขาคงมีเงามืดในใจถึงได้แสดงท่าทีเช่นนั้นพวกท่านไม่ต้องห่วงหรอกคราวนี้ข้าได้ตัดทอนอานุภาพลงแล้วต่อให้สุดท้ายล้มเหลวก็คงไม่ก่อหายนะเท่าคราวก่อน ได้ยินน้ำเสียงที่ไม่ค่อยมั่นใจของเซียวเหยียนบนหน้าผากเซียวติ่งและเซียวหลี่ปรากฏเหงื่อเย็นผุดซึมในทันใดแม้พวกเขาไม่ทราบพลังฝีมือแท้จริงของไฮโปตงแต่ดูจากที่เขาสามารถผนึกปีกปราณยุทธได้คิดว่าอย่างน้อยต้องระดับราชันยุทธขึ้นไปแล้วเซียวเหยียนประดิษฐ์สิ่งที่พิสดารน่ากลัวอันใดออกมาถึงขั้นสามารถระเบิดคู่แข่งกล้าระดับนี้จนเกือบตายได้ทั้งสองสบตากันแวบหนึ่งแล้วเลือกมองจุดเล็กดำๆกลางฝาสองเท้าค่อยๆถอยหลังหลายก้าวหัวเราะแห้งๆพลางกล่าวว่า ข้าว่าพวกเราอยู่ห่างหน่อยจะดีกว่าเจ้าจะได้มีที่ทดลองกว้างๆ กล่าวพลางทั้งสองพร้อมใจกันถอยล่นจนถึงขอบสนามแล้วค่อยหยุดลงและเห็นกิริยาของหัวหน้ากลุ่มทั้งสองสมาชิกกลุ่มสายเหล็กที่มุงดูต่างขนลุกซู่หลังชั่งน้ำหนักระหว่างความปลอดภัยกับความอยากรู้ทุกคนต่างถอยกรูดถึงขอบสนามฉับพลันสนามที่แออัดเปลี่ยนเป็นเวิ้งว้างและเห็นกลางสนามเปลี่ยนเป็นโล่งกว้างในพริบตาเซียวเหยียนส่ายหน้าอ่อนใจหันกลับมายิ้มปรีให้กับลั่วปู้ที่สีหน้าซีดสลด หัวหน้าเซียวเหยียนเปลี่ยนเป็นคนอื่นได้หรือไม่ ขวัญสถานเพราะเห็นอาการแตกตื่นของไฮโปตงเมื่อครู่ลั่วปู้ยามนี้แข้งขาสั่นไฮโปตงพลังฝีมือระดับใดนั่นคือผู้แก่งกล้าระดับมหาราชันยุทธทั้งจักรวรรดิเจียหมามีอยู่นับคนได้แต่กระทั่งคนที่พลังฝีมือสุดสะพรึงปานนี้ยังขวัญหนีดีฟอเพราะสิ่งประดิษฐ์ของเซียวเหยียนนึกภาพไม่ออกเลยว่าเจ้าสิ่งนั้นจะมีอานุภาพร้ายแรงปานใดลั่วปู้คับข้องใจยิ่งหรือช่วงนี้ตนไปทำสิ่งใดให้เซียวเหยียนไม่สบอารมณ์อีกฝ่ายถึงอาศัยข้อนี้มากำจัดตนกัน ฮ่าท่านลั่วปู้วางใจเถอะบัวเพลิงพุทธาภิโรธคราวนี้อานุภาพต่ำกว่าคราวก่อนมากด้วยพลังฝีมือของท่านรับรองได้ไม่มีปัญหาและเห็นลั่วปู้ตื่นผวาหน้าซีดเซียวเหยียนส่ายหน้าระอาใจได้แต่กล่าวปลอบจ้องมองใบหน้าหล่อใสที่แลดูไร้พิษสงนั้นลั่วปู้อยากจะร้องไห้ไร้น้ำตาเพราะเหตุใดเรื่องอัปมงคลเช่นนี้ต้องมาเกิดกับตนเสมอ หลังพิราบรำพัดกระฉับชะตาตนเองอยู่นานเขาได้แต่ผงกศีรษะยิ้มเศร้าเล่งเร้าปานยุทธในกายทางโถมออกมาผนึกสร้างเกราะปานยุทธสีเหลืองที่แข็งแกร่งทนทานมาห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ พอลงมือก็งัดเกราะปานยุทธไม้เด็ดของระดับมหาคุรุยุทธออกมาดูท่าลั่วปู้คงรู้สึกพรั่นใจจริงๆและเห็นลั่วปู้เรียกระดมเกราะปานยุทธออกมาประหนึ่งเผชิญหน้าศัตรูที่แข็งแกร่งเสี่ยวเหยียนส่ายหน้าอ่อนใจเหมือฝ่ามือสองข้างเปลวเพลิงสีเขียวและสีม่วงรุบวาบขึ้นเองจากนั้นสองมือค่อยๆประกบเข้าหากันคล้อยหลังการประชิดใกล้ของเปลวเพลิงทั้งสองสีพลังงานรุนแรงสั่นกระเพื่อมรอบกายเซียวเหยียนเหมือนคราวนั้นเสียงปะทุดังสนั่นเป็นละลอกกระหึ่มก้องจากกลางฝ่ามือของเซียวเหยียนแต่ดีที่การประทุในครั้งนี้ไม่ได้น่ากลัวเฉกเช่นในครั้งก่อนดังนั้นปราณยุทธที่ปกป้องฝ่ามือเซียวเหยียนจึงยังต้านทานเอาไว้ได้เซียวเหยียนเพ่งสมาธิควบคุมเปลวเพลิงสองกลุ่มประสานกันอย่างช้าๆพยายามผนึกถึงพลังสภาวะล้ำลึกในขณะที่เข้าสู่หัวเลี้ยวหัวต่อในครั้งก่อนลูกตาดำจัดจดจ่อจุดประสานของเปลวเพลิงตรงนั้นเปลวไฟสองสีม่วงสั่นไหวแบบแปรปราบราวกับสายฟ้า เหนือเวหาอันไกลลิบไฮโปตงขมวดคิ้วมองดูพลังงานสั่นกระเพื่อมรุนแรงรอบกายเซียวเหยียนแล้วพึมพำว่า แรงกระเพื่อมคราวนี้อ่อนกว่าคราวก่อนมากดูท่าเจ้าหนุ่มนี่คงปรับปรุงแล้วจริงๆแต่เจ้าสิ่งนี้เกิดควบคุมไม่ดีแล้วระเบิดขึ้นมาพลังทำลายล้างกลับไม่ใช่น้อยๆเพราะจะอย่างไรเจ้าเปลวเพลิงสีเขียวนั่นก็เป็นไฟวิเศษของแท้เฮ้อเจ้าหนุ่มที่บ้าระห่ำชอบเล่นแต่ของพิเรนทร์พวกนี้ไฮโปตงส่ายหน้ายิ้มขื่นแต่กล่าวตามสัตย์เขายังอดนับถือในความกล้าเสี่ยงของเซียวเหยียนไม่ได้ปีนั้นตอนอยู่จักรวรรดิชูอินเขาเคยเจอผู้แก่งกล้าท่านหนึ่งที่สามารถบังคับไฟวิเศษได้เช่นกันแต่ผู้แก่งกล้าท่านนั้นปฏิบัติต่อไฟวิเศษดุจบรรพบุรุษของตัวเองก็มิปานไหนเลยจะเหมือนอย่างเซียวเหยียนยังกล้าเอามาผสมผสานกับเปลวเพลิงชนิดอื่นในสายตาผู้แก่งกล้าโดยมากการกระทำเช่นนี้แทบเรียกได้ว่าล้นหาที่ตายสายตาเซียวเหยียนตรึงแน่นอยู่บนเปลวเพลิงที่ถูกบีบอัดจนเป็นทรงกลมสีเขียวอมม่วงอึดใจต่อมาดวงตาดำจัดเบิกกว้าง10 นิ้วเรียวยาวขยุ้มบนกลุ่มเพลิงไม่หยุดบังคับกลุ่มเพลิงด้วยสติอันแจ่มใสเป็นครั้งแรกเซียวเหยียนกระจ่างแจ้งในที่สุดการขยุ่มแผ่วเบานี้ดูเหมือนเรียบง่ายปราณยุทธที่ถ่ายเทออกมาตามเส้นทางแห่งเคล็ดวิชาเผาไหม้กลับมากมายมหาศาลจนน่ากลัวเพียงขยุ่มนิ้ว 7-8 คราปราณยุทธในปราณจักระของเซียวเหยียนกลับพร่องลงไปกว่าครึ่ง เซียวเหยียนพยายามนึกย้อนถึงความเปลี่ยนแปลงก่อนการขึ้นรูปของบัวเพลิงพุทธาพิโรธในคราวก่อนในดวงตาดำจัดหมุนวนอยู่ด้วยแสงเพลิงสีเขียวอมม่วงผ่านไปอีกอึดใจนิ้วมือที่ขยุ่มแผ่วเบาพลันหยุดลงพลังแห่งจิตวิญญาณแผ่กระจายออกมานอกร่างจากนั้นแปรสภาพเป็นเส้นสายเล็กๆทะลวงเข้าสู่กลุ่มเพลิงที่ลุกโหมรุนแรงคอยหลังการล่วงล้ำของพลังงานแห่งจิตวิญญาณพลังเกี้ยวกาดที่แฝงอยู่ในกลุ่มเพลิงม่วงกลับอ่อนกำลังลงเพียงชั่วพริบตากลุ่มเพลิงซึ่งเดิมทีมีหนามแหลมเหมือนตัวเม่นโผล่งอกออกมาไม่หยุดถึงกับนิ่งสงบลงอย่างสิ้นเชิงจ้องเขม็งกลุ่มเพลิงสีม่วงบนฝ่ามือที่สงบลงในที่สุดเซียวเหยียนถอนหายใจโล่งอกมือขวาประคองกลุ่มไฟหลับตาเล็กน้อยพลังจิตวิญญาณที่ลุกเข้ามาในกลุ่มเพลิงเริ่มปรับแต่งเป็นรูปทรงของกลุ่มเพลิง คอยหลังการขับเคลื่อนของพลังจิตวิญญาณกลุ่มเพลิงที่คล้ายกับลูกหนังเริ่มขยุกขยิกขนาดที่พอๆกับศีรษะมนุษย์หดลงอย่างรวดเร็วชั่วครู่ให้หลังเขาโครงฐานบัวขนาดเท่าฝ่ามือค่อยๆปรากฏให้เห็นท่ามกลางมวลแสงสีเขียวสลับม่วงผ่านไปอีกอึดใจมวลแสงสีม่วงค่อยๆจางหายฐานบัวสีเขียวอมม่วงที่วิจิตรการตารอยขึ้นมาจากอุ้งมือเซียวเหยียนเหนือนภาอากาศแลเห็นฐานบัวเขียวอมม่วงที่ก่อตัวขึ้นอยู่กลางฝ่ามือเซียวเหยียนไห่โปตงลีตาพึมพำ เจ้าหนุ่มนี่บังคับเปลวเพลิงได้ช่ำชองขึ้นทุกวันถ้าคราวก่อนเขาบังคับบัวเพลิงพุทธาพิโรธได้ถึงขั้นนี้เกรงว่าพญางูดำแปลกปีกนั่นคงเดินระเบิดตายคาที่ไปแล้ว วันหน้าถ้าเขาประสานไฟสองชนิดได้อีกบวกกับความสามารถในการควบคุมเช่นนี้ข้าว่าในบรรดาระดับมหาราชันยุทธเว้นแต่คนที่ฝีมือแก่กล้าบางคนแล้วน่าจะไม่มีผู้ใดสามารถต้านทานแรงระเบิดสุดสะพรึงชนิดนี้ได้อีกระบายไอเย็นจากปากเบาๆไห่โปตงจับจ้องหนุ่มน้อยชุดดำด้วยสีหน้าสับสนขณะพึมพำ เหนือพื้นที่สนามเซียวเหยียนประคองฐานบัวสีเขียวอมม่วงเงยหน้ามองดูลั่วปู้ที่ถูกปกคลุมด้วยเกราะปานยุทธอย่างแน่นหนาบนหน้าที่ซีดเล็กน้อยเผยรอยยิ้มบางงอนิ้วดีดฐานบัวเบาๆฉับพลันฐานบัวสีเขียวอมม่วงพลันแปรสภาพไปลำแสงสายหนึ่งพุ่งเข้าใส่ลั่วปู้ปานสายฟ้าแลบ นิ่งมองบัวเพลิงพุทธาพิโรธเข้าใกล้ลั่วปู้ทุกขณะเซียวเหยียนค่อยๆยืดมือออกแล้วหุบกำฉับพลันเสียงดึงตวาดต่ำระเบิด สิ้นเสียงตวาดบัวเพลิงสีเขียวอมม่วงที่พุ่งโฉบมากลางอากาศพลันหยุดนิ่งตามด้วยพองขยายเล็กน้อยสุดท้ายระเบิดดังสนั่นเปรี้ยง เสียงกึกก้องกัปนาสะเทือนโสตพลันกระหึ่มขึ้นมากลางสนามฝึกซ้อมรอยแตกมโหฬารกระจายจากจุดระเบิดอย่างรวดเร็ว เป็นการบังคับที่หมดจดงดงามเหนือนภาสูงไห่โบตงหลับตาลงช้าๆพึมพำแผ่วเบาขณะเดียวกันกับความประหวั่นอันแท้จริงปรีล้นจากก้นบึ้งของหัวใจเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวทำเอาฝูงชนอุดหูโดยสัญชาตญาณครู่ใหญ่ผ่านไปค่อยสบตากันแวบนึงอย่างตื่นผวาแล้วเบนสายตาไปยังกลางสนามที่ละอองฝุ่นคลุ้งกระจายในสนามเซียวเหยียนค่อยๆสงบลมหายใจที่หอบถี่สีหน้าซีดขาวเล็กน้อยปริมาณของปราณยุทธและพลังจิตวิญญาณสำหรับการสร้างบัวเพลิงพุทธาพิโรธปลอมในดอกนี้แม้ไม่ได้มหาศาลเท่ากับคราวก่อนหากก็มิอาจดูแคลนเช่นกัน ดูจากปริมาณที่ต้องใช้เพื่อการนี้เกรงว่าแค่3 ครั้งก็คงถลุงปราณยุทธในกายจนเกลี้ยงแล้วกระมังรับรู้ถึงปราณยุทธและพลังจิตวิญญาณในกายลดลงฮวบฮาบเซียวเหยียนพึมพำเบาๆก่อนเงยหน้ามองดูกลุ่มละอองคละคลุ้งด้านตรงข้ามสะบัดแขนเสื้อเบาๆพลังลมหอบหนึ่งปรากฏขึ้นปัดเป่าฝุ่นดินที่ลอยฟุ้งจนหมดสิ้น ฝุ่นควันสลายไปหลุมใหญ่ที่เด่นชัดถนัดตาหลุมหนึ่งพลันปรากฏขึ้นในคลองสายตาของฝูงชนยามนั้นทุกผู้คนที่อยู่นอกสนามต่างหางตากระตุกอย่างห้ามไม่อยู่ หลุมลึกถึง 4-5 เมตรขนาดค่อนข้างใหญ่ตรงขอบหลุมมีรอยแตกเป็นเส้นสายราวกับใยแมงมุมแผ่กระจายออกไปเป็นบริเวณกว้างเกือบครึ่งสนาม คนเล่าเซียวเหยียนกวาดมองโดยรอบกลับไม่เห็นแม้แต่เงาลั่วปู้ยามนั้นกระพริบตาปิบๆอุทานแปลกใจขณะที่เซียวเหยียนพิศวงงงงวยเสียงไอโครกรุนแรงพลันดังขึ้นจากในหลุมตามด้วยมือข้างหนึ่งค่อยๆยื่นออกมายันผืนสุดท้ายเงาคนที่ไม่ดำทั้งตัวตะเกียกตะกายขึ้นมาอย่างทุลักทุเลดูจากรูปลักษณะเป็นลั่วปู้นั่นเอง ลั่วปู้ในยามนี้ไม่เพียงไหม้ดำทั้งตัวซ้ำเกราะปานยุทธซึ่งเดิมปกคลุมกายาอย่างมิดชิดก็ดาดาดไปด้วยรอยแตกขนาดเท่าหัวแม่มือร่างสั่นเทาเล็กน้อยเกราะปานยุทธที่เข้าสู่สภาวะสุดขีดในการป้องกันส่งเสียงแครกออกมาในที่สุดแล้วก็ค่อยๆหลุดล่วงจากร่างของรั่วปู้เผยเห็นใบหน้าขาวซีดเจือร้อยปืนผวา และเห็นลั่วปู้ที่ราวกับกลิ้งผ่านกองทานสลบหนึ่งเสี่ยวเหยียนเอ่ยเรียบเคียง ท่านลั่วปู้ไม่เป็นไรกระมังสดับคำถามของเซียวเหยียนลั่วปู้เงยหน้าแช่มช้าเมื่อแลเห็นดวงหน้าหล่อใสของหนุ่มน้อยร่างพลันสั่นสะท้านอย่างห้ามไม่อยู่ใบหน้าซีดเผือดผุดยิ้มอัปรักษ์ ท่านหัวหน้าเซียวเหยียนหากการโจมตีของท่านขยับใกล้มาอีกนิดข้าตอนนี้คงไม่เหลือแม้แต่กระดูกแล้วและเห็นลั่วปู้ที่พลังกายลดลงเกือบถึงจุดต่ำสุดเซียวเหยียนกระจ่างแก่ใจแม้มีเกราะปานยุทธป้องกันแต่เขากลับไม่เลือกที่จะหลบเลี่ยงแรงระเบิดก็ต้องต้านรับย่อมมหาศาลอย่างไร้ข้อกังขาดังนั้นต่อให้ตอนนี้พลังฝีมือเซียวเหยียนเพียงอยู่ในระดับคุรุยุทธ6ดาวแต่ลั่วปู้ในฐานะมหาคุรุยุทธ4ดาวกลับยังคงได้รับบาดเจ็บจนสูญสิ้นพลังในการต่อสู้ไปกับการระเบิดฉากนี้เซียวเหยียนเลื่อนสายตาลงและเห็นเลือดสดไหลรินจากสองมือของลั่วปู้แววตาจึงอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อยอย่างยากจะสังเกตก้าวเท้าเนิบๆขึ้นหน้าตบไหล่ลั่วปู้เบาๆและยิ้มกล่าว ขออภัยเพิ่งปรับปรุงเจ้าสิ่งนี้เป็นครั้งแรกข้ากะน้ำหนักไม่ถูกนะ <laughs> ไม่เป็นไรพักฟื้น 2-3 วันก็หายแล้วดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างมา10 กว่าปีลั่วปู้พอจะจับสังเกตได้ถึงแววอ่อนโยนที่เพิ่มขึ้นหนึ่งส่วนของเซียวเหยียนยามนั้นอดปิติระคนตื้นตันไม่ได้เขากระจ่างแก่ใจหลังจากครั้งก่อนที่กลุ่มซาจือเกือบสร้างหายนะให้กับกลุ่มทรายเหล็กหนุ่มน้อยที่แลดูใจดีผู้นี้ก็บังเกิดจิตระแวงถึงขั้นคิดสังหารตนมาโดยตลอดขณะเดียวกันลั่วปู้ยังทราบหากไม่ใช่เพราะเซียวเหยียนต้องการขยายอิทธิพลในกลุ่มทรายเหล็กในเวลาอันสั้นกลุ่มทหารรับจ้างซาจือคงหนีไม่พ้นชะตากรรมล่มสลายเป็นแน่แท้ลั่วปู้ซึ่งเคยเห็นเซียวเหยียนสรรสร้างประติมากรรมน้ำแข็งจากมนุษย์ตัวเป็นๆมาแล้วกับตากลับไม่สงสัยเลยว่าหนุ่มน้อยอ่อนวัยผู้นี้มีจิตใจที่เหี้ยมหาญปานใด แม้ทุกวันนี้กลุ่มซาจือจะถูกควบรวมเข้ากับกลุ่มทรายเหล็กแต่ลั่วปู้ก็รู้สึกได้ความระแวงและเคลือบแคลงที่เซียวเหยียนมีต่อเขาไม่ได้ลดน้อยและสำหรับเรื่องนี้ลั่วปู้เองก็ได้แต่ยิ้มคืน1 เดือนที่อยู่ในกลุ่มทรายเหล็กเขายิ่งประจักษ์ชัดในความสามารถของเซียวเหยียนภายใต้ความกดดันของพลังฝีมือที่น่าเกรงขามชนิดนี้ความคิดขบฏที่เคยมีในใจก็พลอยดับสูญไปด้วยสามารถกล่าวได้ว่าลั่วปู้ในตอนนี้เริ่มมองว่าตัวเองคือสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มทรายเหล็กไม่ใช่หัวหน้ากลุ่มของทหารรับจ้างซาจือแต่ถึงเขาจะมีความคิดเช่นนี้แต่เซียวเหยียนยังคงระแวดระวังเขานี่ทำให้ลั่วปู้จนใจและขมขื่นแน่นอนเขาเองก็ตระหนักดีนี่เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่อาจโทษใครได้ขณะรั่วปู้เข้าใจว่าเซียวเหยียนยังคงมีอคติต่อเขาแววตาของเซียวเหยียนที่เปลี่ยนเป็นอ่อนโยนขึ้นนั้นกลับทำให้เขานอกจากตื่นตระหนกยังตื่นเต้นดีใจอีกด้วยการกระทำของตนที่ยินยอมเสี่ยงตายเป็นเป้ายิงในครานี้ถึงกับทำให้เซียวเหยียนลดความระแวงที่มีต่อตนลงไม่น้อยโดยไม่ตั้งใจ เจ็บคราวนี้ คุ้มค่าแล้วพึมพำในใจใบหน้าซีดขาวของลั่วปู้แดงและเลือดขึ้นด้วยความตื่นเต้นตบไหล่ลั่วปู้เบาๆเซียวเหยียนเอายารักษาบาดแผลชั้นดีขวดหนึ่งจากแหวนบรรจุส่งยื่นให้เขา รักษาอาการบาดเจ็บก่อนเมื่อหายดีแล้วท่านก็คือแกนนำของกลุ่มทหารรับจ้างสายเหล็กอย่างแท้จริงด้วยพลังฝีมือของท่านภาระที่ต้องแบกรับกลับไม่ใช่น้อยกลุ่มสายเหล็กกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาวันหน้าท่านคงต้องเหนื่อยขึ้นอีกมากถ้อยคำนี้ของเซียวเหยียนแสดงถึงความไว้เนื้อเชื่อใจที่เซียวเหยียนเริ่มมีต่อลั่วปูดังนั้นสดับวาจานี้ลั่วปูถึงกับรับยารักษาบาดแผลไว้ด้วยมือไม้อันสั่นเทาความเชื่อใจของผู้อื่นบางทีเขาอาจจะไม่ใยดีนักแต่สำหรับผู้แก่งกล้าโดยเฉพาะผู้แก่งกล้าเชกเช่นเซียวเหยียนหรือไฮโปตงความเชื่อใจของคนเหล่านี้เพียงพอทำให้ลั่วปู้รู้สึกตื้นตันและเป็นเกียรติ ท่านหัวหน้าโปรดวางใจข้าจะทำให้พี่น้องกลุ่มสาจือกลายเป็นคนของกลุ่มสายเหล็กอย่างแท้จริง กุมขวดหยกในมือแน่นลั่วปู้โค้งกายต่อเซียวเหยียนเล็กน้อยขณะกล่าวน้ำเสียงลิงโลด ขอเพียงท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับกลุ่มสายเหล็กเชื่อเถอะว่าผลประโยชน์ที่ได้รับในภายภาคหน้าจะทำให้ท่านไม่อยากจะเชื่อเลยทีเดียวและเห็นลั่วปู้แสดงความจงรักภักดีอย่างลิงโลดเซียวเหยียนหัวเราะพลางกล่าวอย่างมีในลึกซึ้งได้ยินวาจาหยอกล้อที่แฝงในลึกซึ้งของเซียวเหยียนลั่วปู้ผงานิดนึงพลันรับคำด้วยความเคารพ ท่านรีบรักษาตัวให้หายเถอะพรุ่งนี้ข้ากับผู้เฒ่าหายจะไปจากเมืองสือโม่แล้วในกลุ่มสายเหล็กท่านมีพลังฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดดังนั้นระหว่างที่ข้าไม่อยู่อาจต้องให้ท่านดูแลกลุ่มสายเหล็กมากหน่อยเซียวเหยียนเอ่ย ไปจากเมืองสือโม่เหรอสดับวาจาลั่วปู้โผงถามเสียงฉงน ข้าต้องไปทำธุระบางอย่างที่นครหลวงเซียวเหยียนยิ้มเอื่อยๆตบไหล่ลั่วปู้อีกทีก่อนหมุนตัวสืบเท้าไปทางนอกสนามมองดูเงาหลังอันสุขุมลุ่มลึกของหนุ่มน้อยชุดดำลั่วปู้กระแอมไอหลายคำผงกศีรษะหนักๆหลังระงับความตื่นเต้นในใจ ท่ามกลางสายตายำเกรงทุกคู่ตรงขอบสนามเซียวเหยียนเดินถึงข้างกายเซียวติ่งและเซียวหลี่ยิ้มบอกกับทั้งสองคนที่ยังไม่คลายจากอาการตื่นตะลึง ยังไม่หายตกใจงั้นเหรอเจ้าหนุ่มน้อยเดิมเข้าใจว่าเจ้าเป็นเพียงสุ่มเลือกลั่วปู้มาเป็นเป้ายิงคิดไม่ถึงเจ้ากลับอาศัยโอกาสนี้สยบภัยแฝงในกลุ่มลงได้อย่างแยบคายเซียวติ่งกวาดมองลั่วปู้ในสนามแวบหนึ่งกระซิบกับเซียวเหยียนเซียวเหยียนแย้มยิ้มไม่ได้ปฏิเสธเจตนารมณ์ของตนเองเงยหน้าเพ่งมองไหโปตงที่ก็ค่อยล่อนลงจากเวหา ช่วยไม่ได้นี่พรุ่งนี้ข้ากับผู้เฒ่าไหต้องไปจากเมืองสือโม่แล้วหากไม่คิดหาวิธีขจัดภัยแฝงแล้วล่ะก็คงยากจะจากไปอย่างสบายใจ พรุ่งนี้จะไปแล้วเหรอไฉนเร็วนักเซียวติ่งกับเซียวหรี่ตกใจหมุนคิ้วถาม ใช่เดิมทีตั้งใจว่าจะไปนครหลวงตั้งแต่1 เดือนก่อนแต่เพราะบาดเจ็บจึงเลื่อนเวลาออกมาเสียนานตอนนี้จะชักช้าอีกไม่ได้แล้วละเซียวเหยียนยิ้มกล่าว1 เดือนหลังจากนี้จะขึ้นไปที่สำนักม่านเมคาจริงเหรอซุ้มเสียงเซียวติ่งขรึมขึ้นขณะถาม ไม่ไปไม่ได้เซียวเหยียนพยักหน้าน้ำเสียงหนักแน่น สำนักม่านเมคาจัดเป็นองค์กรใหญ่ที่ไม่ใช่จะต่อกรได้โดยง่ายอีกอย่างตอนที่บุโสใหญ่ของตระกูลโม่จบชีวิตในมือเจ้าแม้เจ้าจะอำพรางฐานะแต่หากปรากฏตัวในสำนักม่านเมคาฐานะย่อมจะถูกมองออกถึงเวลานั้นต่อให้เจ้าเอาชนะหน้าหรันเหยียนหลานเป็นผลสำเร็จเกรงว่าพวกตาแก่คร่ำครึของสำนักม่านเมคาจะไม่ปล่อยให้เจ้าลงเขาโดยไม่เสียหายแม้แต่ปลายขนแน่ เซียวติ่งกล่าวเสียงวิตก หากพวกมันทำเช่นนั้นจริงก็เตรียมแหลกลานกันทั้งสองฝ่ายเถอะเซียวเหยียนเอ่ยยิ้มยิ้มเงยหน้ามองไห่โปตงที่ล่อนลงมาเหนือหินใหญ่ด้านข้างยักไหล่เบาๆผู้เฒ่าไห่ท่านว่าใช่หรือไม่ พี่ใหญ่เจ้ากล่าวได้ถูกต้องสำนักม่านเมคาไม่ใช่จะต่อกรได้โดยง่ายและเห็นเซียวเหยียนมองหาไห่โปตงยิ้มเจือน เฮ้ยแล้วแต่เจ้าเถอะใครใช้ให้ข้าถูกเจ้าผูกมัดเป็นองครักษ์1 ปีแล้วเฮ้อตอนนี้ลองย้อนคิดดูเหมือนเจ้าจะขุดหลุมดักข้าแต่แรกแล้ว <laughs> ผู้แก่งกล้าระดับมหาราชันยุทธที่มาหาถึงบ้านหากปล่อยให้ผู้เฒ่าไห่จากไปตัวเปล่าเช่นนั้นข้าไม่ใช่มีความผิดมหันต์แล้วงั้นเหรอและเห็นสีหน้าอ่อนใจของไห่โปตงเสี่ยวเหยียนหัวเราะพางหยอกล้อ ไห่โปตงได้แต่ใส่หน้ายิ้มคืนเสี่ยวเหยียนเอื้อมมือเด็ดใบไม้จากต้นไม้ข้างทางลงมาใบหนึ่งยัดใส่ปากแล้วเคี้ยวเบาๆปล่อยให้รสขมจางๆอบอวนในปากแล้วหันหน้าแลมองไปทิศเหนือที่ไกลโพ้นตรงนั้นคือที่ตั้งของอัครสถานอันใหญ่โตโอฬารแห่งจักรวรรดิเจียมาสำนักม่านเมคา รอดูตอนนั้นแล้วกันถ้าพวกนั้นบีบคั้นผู้คนจนเกินทนข้าจำต้องสร้างบัวเพลิงพุทธาภิโรธของแท้ขึ้นมาบนสำนักม่านเมคาแม้จะต้องเจ็บหนักอีกครั้งก็ตาม ซุ้มเสียงพึมพำของหนุ่มน้อยทำให้แววระอาใจผุดขึ้นบนใบหน้าไฮโปตงอีกคำรบสายหน้ายิ้มคืนทอดถอนอ่อนใจ เป็นเด็กบ้าระห่ำโดยแท้ผู้ใดต่อแย่เจ้าผู้นั้นเคราะห์ร้ายต่อให้เป็นสำนักม่านเมคาก็ต้องมีกระอักเลือดกันบ้างละ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่3เรียบร้อยแล้วนะครับติดค้างไว้นานก็เดี๋ยวก็อ่านทยอยไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ